5 Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
พบกับเสื้อเชิ้ต GQ X Mission to the Moon Selective Edition เรียบนานไม่ยับง่าย smart อย่างมีเสน่ห์ สั่งซื้อได้ที่ Line My Shop add เลย @MissionToTheMoon
สวัสดีครับ 5 minutes นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมเอาอีกบทหนึ่งมาจากหนังสือเรื่อง SuperLevel นะฮะกลยุทธ์สร้างความแตกต่างขั้นเทพนะฮะก็ บทนี้เขาพูดถึงเรื่องของผู้นำนะว่าความเป็นผู้นำเนี่ยมันติดตัวมาตั้งแต่เกิดหรือว่าสร้างเสริมได้นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า nature versus nurture นะที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆนั่นเองนะฮะ คือเขาบอกว่าการจะประเมินว่าใครคนหนึ่งเนี่ยจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้นำได้หรือไม่นะฮะถ้าจะโยนความผิดทั้งหมดไปให้สภาวะแวดล้อมในการเติบโตก็คงไม่ยุติธรรมสำหรับบางคน เพราะเราไม่สามารถเลือกได้ว่าอยากเกิดในครอบครัวแบบไหนและในกรณีที่เกิดในครอบครัวที่ลำบากแต่ได้พบครูหรือผู้ให้คำปรึกษาที่ดี จนเติบโตไปในทางที่ถูกต้องก็มีไม่น้อยนะฮะ การได้ใช้ชีวิตวัยเด็กท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ดีถือว่าโชคดี หากจะบอกว่านิสัยที่ได้มาในช่วงวัยเด็กถึงวัยรุ่นคือนิสัยจริงของคนนั้นก็ถือว่าสมเหตุสมผลแต่ก็ไม่ใช่ ทุกกรณีซะทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยนะฮะ คำถามก็คือว่า ผู้นำที่ดีควรจะมีนิสัยอย่างไรยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องการทำงานนะเอานิสัยก่อนนะครับผู้เขียนบอกว่ามี3เรื่อง 1. ความซื่อตรง 2. ความอ่อนน้อมถ่อมตนและ 3. ความไม่เห็นแก่ตัว นะฮะ ท่าทีในการประเมินสถานการณ์ต่างๆตามจริงและพูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องได้อย่างตรงไปตรงมาโดยไม่เกี่ยงว่าตัวเองจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบคือความซื่อตรง ส่วนความคิดที่จะเรียนรู้จากคนอื่นในส่วนที่ตัวเองยังบกพร่องและปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความสุภาพเสมอไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องคือความอ่อนน้อมถ่อมตน และการไม่ทำพฤติกรรมทุจริตหรือใช้วิธีลักไก่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวคือการไม่เห็นแก่ตัวนั่นเอง ทั้ง3ข้อนี้คือคุณความดีภายใน ที่ผู้นำไม่ว่าจะอยู่ในยุคสมัยใดก็ตามไม่ว่าเทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะขนาดไหนก็ตาม ต้องมี นะครับ คุณความดีจากนิสัยเหล่านี้อาจฝังอยู่ใน DNA ที่ส่งผลต่อพฤติกรรมของผู้นำในระหว่างที่เขาเติบโต สภาวะแวดล้อมในการเติบโตจึงมีความสำคัญอย่างไรก็ดีไม่หมายความว่าคนที่อยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ดีจะเติบโตมาเป็นแบบนี้หรือคนที่อยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ไม่ดีจะเติบโตมาเป็นแบบนี้ไม่ได้นะครับ ความเพียรพยายามและตระหนักรู้จะสามารถส่งเสริมคุณงามความดีเหล่านี้ได้ นะครับแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่มีความซื่อตรงอ่อนน้อมถ่อมตนและไม่เห็นแก่ตัวจะกลายเป็นผู้นำชั้นยอดได้กล่าวคือแม้มีคุณสมบัติ3อย่างนี้แล้วก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นผู้นำที่ดีได้นะครับเพราะแค่นี้ยังไม่พอนะฮะ ตรรกะที่เชื่อว่าคนใจดีจะเป็นผู้นำที่ดีนั้นง่ายเกินไป เพราะแม้ว่าผู้นำจะเป็นคนใจดีแต่ก็ยังต้องบริหารงาน นะครับยังต้องทำงานและอาจจะต้องทำงานกับคนที่จิตใจไม่ดีด้วยนะครับต้องพบกับคู่แข่งทางธุรกิจ นะฮะ แล้วก็ ต้องทำอะไรอีกหลายอย่างมากๆในการเป็นผู้นำนะฮะ เพราะฉะนั้นนอกจากคุณลักษณะภายในที่มีนิสัยที่ดีแล้วเนี่ยนะฮะผู้นำยังต้องมีคุณงามความดีภายนอกอีก4ประการซึ่งอันเนี้ยมาจากการฝึกฝนเยอะ อันนี้มาจากการฝึกฝนเยอะ นะครับ อันที่1คือการมีวิสัยทัศน์ นะฮะอันที่2คือการกล้าตัดสินใจ อันที่3คือความสามารถในการทำให้สำเร็จหรือว่า execution อันที่4คือความสามารถในการรักษาให้คงอยู่หรือว่า sustainability นะครับจริงๆแล้วเนี่ยคุณงามความดี4ประการนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญที่อยู่ในทฤษฎีของผู้นำทั่วไป ถ้าคนจำนวนมากมองว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญนั่นก็คงหมายความว่าเพราะมันสำคัญจริงๆนะครับ ผู้เขียนบอกว่าอยากจะให้เน้นเรื่องของ sustainability เป็นพิเศษนะฮะ โดยทั่วไปเวลาประเมินคุณสมบัติหรือความสามารถของผู้นำเรามักดูจากผลสำเร็จของเขาที่มองเห็นได้ชัดในขณะนั้น เมื่อผลลัพธ์ดังกล่าวดีเราจะประเมินผู้นำคนนั้นมีความสามารถนะกล้าตัดสินใจ แล้วก็มีความสามารถในการนำองค์กรให้สำเร็จอย่างสูงอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับแต่ต้องจำให้ดีว่าการประเมินผลลัพธ์เช่นนี้ทำได้เพียงชั่วคราว ผลลัพธ์นั้นมีความซับซ้อนกว่าที่เราเห็นด้วยตาเปล่าเยอะนะฮะเพราะว่าต้องไปดูสถานการณ์รวมกับโชคหรือความบังเอิญด้วยนะฮะ ไม่ใช่ว่าผลลัพธ์ของธุรกิจจะออกมาดีเสมอหากมีผู้นำที่เก่ง ในขณะเดียวกันการมีผู้นำที่ไม่เก่งผลลัพธ์ดีก็มีนะฮะ เพราะบางทีมันเป็นเรื่องของตลาดมันเป็นเรื่องของดวงนะฮะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าลูกน้องเก่งก็ได้นะครับด้วยเหตุผลนี้นะฮะ การประเมินด้วยมุมของ sustainability หรือว่าความสามารถในการรักษาคงอยู่ คือสิ่งสำคัญที่สุด ในบรรดาคุณงามความดีภายนอกทั้ง4ข้อนี้ นะครับ กล่าวคือว่าแม้ผู้นำคนหนึ่งกำลังประสบความสำเร็จ แต่ความสำเร็จนั้นจะอยู่ในขอบเขตของปัจจุบันเท่านั้น และหากแผนกหรือองค์กรต้องเผชิญกับความยากลำบากเมื่อผู้นำจากไปนั่นแสดงว่าเขาได้ละเลยการจัดการเรื่องของความสามารถในการรักษาให้คงอยู่หรือว่าการออกแบบระบบที่ดีหรือว่า sustainability system อะไรก็ว่ากันไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถในการรักษาให้คงอยู่หรือว่า sustainability ที่ช่วยให้ความสำเร็จในปัจจุบันขององค์กรและบริษัทยังอยู่ต่อไปไม่ว่าตนจะอยู่หรือไม่ จึงเป็นพื้นฐานที่สำคัญสูงสุดของผู้นำถ้าพูดถึงนิสัยภายนอก นะครับ ผู้นำที่ไม่มีความสามารถในการรักษาให้คงอยู่ไม่ใช่ผู้นำประสบความสำเร็จคุณ ความดีที่ผู้นำนั้นรวมไปถึงการสร้างบุคลากรมารับช่วงต่อจากตัวเองด้วยนะครับโดยต้องสร้างเสริมความสามารถและศักยภาพเป็นผู้นำให้แก่ผู้นำในอนาคตอีกนะ ในแง่มุมของ การเรียกว่าออกแบบทายาททางธุรกิจเนี่ยนะซึ่งในส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้หมายถึงญาติพี่น้องหรืออะไรแบบนี้นะครับผมกำลังหมายถึงว่าเมื่อเราจะไปจากตำแหน่งในฐานะผู้นำแล้วเนี่ยเราได้ออกแบบคิดไว้หรือยังว่าใครจะมาทำแทนเขาจะอยู่ยังไงเราต้องเทรนอะไรเขาบ้างนะครับเราต้องใส่อาวุธอะไรให้เขาบ้างนะฮะ ดังนั้นผู้นำซึ่งแน่นอนมีหน้าที่ในการขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้าเนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่ทำแค่วันนี้แต่ต้องเตรียมการสำหรับอนาคตด้วย นะ กล่าวสรุปก็คือนะครับเนี่ยคุณสมบัติ3ข้อที่ดี คุณสมบัติความดีความงามจากภายในนะฮะก็คือความซื่อตรงความอ่อนน้อมถ่อมตนและความไม่เห็นแก่ตัวนะครับข้างนอกคือการมีวิสัยทัศน์การกล้าตัดสินใจ ความสามารถในการทำให้สำเร็จนะครับแล้วก็ความสามารถในการรักษาให้คงอยู่ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คำถามก็คือต้องมีกี่ข้อคำตอบคือผู้นำที่ดีต้องมีทุกข้อ ต้องมีทุกข้อนะครับซึ่งผมเห็นด้วยนะฮะทำยากนะครับแต่ว่า ก็เป็นธงที่สามารถตั้งไว้ในใจได้เวลาเราคิดถึง ผู้นำที่ดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
เสื้อเชิ้ต GQ X Mission to the Moon Selective Edition.